ตามความฝันพ่อเดือนครับพี่น้อง โค้งสุดท้ายเนาะ ว่าฝันบ่ พ่อเดือนฝันบ่เมื่อคืน
คืนบ่ฝันเมื่อคืน
โอ้ บ่ฝัน ตั้งแต่ปล่อยเลขไปบ่ฝันเลย
ปล่อยเลขไปนี่บ่ฝันเลยตั้งแต่พุ้นละ
โอ้ บ่ฝันครับพี่น้องเนาะ เพราะว่าปู่เพิ่นให้มาแล้ว เพิ่นเลยบ่ให้ฝัน เอาเบิ่งตัวเลขเลยพี่น้องใกล้ๆ
เด้อ ตัวเลขเนาะ
ตัวเลข ตัวเลขนี่ไอ้สี่โตได้มาจังได๋ล่ะพ่อเดือน
สี่มา สี่โตนี่มันขึ้นในฝ่ามือนี่นะ
โอ้ ขึ้นในฝา แดง ขึ้นในฝ่ามือเลย
แดงทั้งสี่โตเลย
แดงทั้งสี่โต
เออ ตัวเลขนะ
โอ้ ตัวเลขแดงสี่โตพี่น้อง
บัดนี้ก็ตัวนี้เนี่ย ตรงว่าผู้หญิงเพิ่นบอก
ผู้หญิงบอก
บอกว่า 89 นี่เพิ่นว่าบ่ต้องไปจุดธูปเอาดอก เพิ่นว่าซื้อตัวนี้เลย
โอ้ 89 บ่ต้องไปจุดธูปเอา ซื้อตัวนี้เลย
เออ เพิ่นว่า แต่ตัวนี้ผู้หญิงนั่นว่าเฮือนเพิ่นสองหลัง
เออ
เพิ่นก็ว่าเลขมันสิมา 25 เพิ่นว่า
เฮือนสองหลังสิมา 25
เออ ก็เลยไอ้ส่วนนี้ก็คือตัดออกจาก 65 เนาะ
โอ้
กับ 15 นี่ข้างหน้านี่
ทั้งหมดนี่พ่อเดือนมั่นใจตัวใดหลายกว่าหมู่
ทั้งหมดนี่ 89
โอ้ มั่นใจ 89
89 กับ 65
มั่นใจ 89 กับ 65 ครับพี่น้อง ปังๆ กันทุกคนครับผม
89 กับ 65
อ้าว มันๆ มื้อนี้
มาเด้อ มื้อแลง โอ้ บ่ายนี่เนาะ
เออ
บ่าย 3 นี่ล่ะ
เออ
ลองเบิ่ง